อ่าอันนี้นะครับเป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับเล่มที่สองนะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ให้นักเรียนนะครับเปิดไปหน้าที่ หน้าที่ห้านะครับ หน่วยที่หนึ่ง เรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะครับ โดยสาระการเรียนรู้ของหน่วยนี้นะครับก็จะเป็น รูปหลายเหลี่ยมและชนิดของรูปหลายเหลี่ยม มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม ความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม โจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปและพื้นที่นะครับ ให้นักเรียนเปิดหน้าต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ รูปหลายเหลี่ยมและชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนะครับให้นักเรียนสังเกตดูนะครับตั้งแต่รูปที่หนึ่งจนถึงรูปที่สิบสองนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอันไหนคือรูปหลายเหลี่ยมนะครับ อ่าการพิจารณานะครับจากรูปข้างบนเนี่ยตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบสองเนี่ยนะครับ อ่าขั้นแรกเลยเราต้องดูว่ารูปนั้นต้องเป็นรูปแบนเท่านั้นอ่าอย่างเช่นถ้าเป็นข้อเก้าเนี่ยซึ่งไม่เป็นรูปแบนข้อนี้ก็จะตัดทิ้งไปเลยอ่าและลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมนะครับก็จะเป็นเส้นตรงที่มาประกบกันนะครับซึ่งอ่าถ้านักเรียนสังเกตดูเนี่ยหลายๆข้อเลยอย่างเช่นข้อแปดเนี่ยเส้นตรงไม่ประกบกันดังนั้นข้อนี้ก็จะไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมนะครับ อ่าเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ที่พูดไปรูปหลายเหลี่ยมคือเส้นตรงที่เอามาประกบกันอย่างเช่นข้อหกเนี่ยเป็นรูปวงกลมอ่าอันเนี้ยใช่เส้นตรงไหมครับอ่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเส้นโค้งที่เอามา อ่าประกบกันจนกลายเป็นวงกลมขึ้นมานะครับหรือข้อห้านะครับที่เป็นแบบนี้นี่ อ่าถ้าเรียนสังเกตดูเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมแต่ว่ามันก็จะมีเส้นโค้งอยู่ดังนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมนะครับ อ่าดังนั้นเรามาดูกันว่ารูปไหนบ้างที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ อ่า รูปแรกเลยถ้าใครสังเกตดูดีๆเนี่ย อ่านักเรียนคิดว่าข้อไหน อ่าคำตอบก็คืออ่ามีข้อหนึ่งละอ่าข้อหนึ่งถูกต้อง อ่าข้อสองใช่ไหม อ่าถูกต้องครับ ข้อสามล่ะ ข้อสามก็ถูกต้องครับ แล้วก็ข้อสี่ถูกต้องครับ อ่าข้อห้านักเรียนว่าข้อห้าเนี่ยถูกไหม อ่าไม่ถูกนะครับเพราะว่าข้อห้าเนี่ย มันมีเส้นโค้งอยู่ด้วยอ่ารูปหลายเหลี่ยมเนี่ยจะใช้เฉพาะเส้นตรงเท่านั้นอ่าดังนั้นข้อนี้ผิด ข้อที่หกถูกไหมครับ อ่าข้อที่หกก็ผิด ข้อที่เจ็ดอ่าข้อที่เจ็ดถูกต้องครับเพราะว่ามันมีเส้นตรงเนี่ยที่เอามาประกบกันหลายๆด้านเนี่ย อ่าโดยที่เส้นไม่ขาดเลยอ่าต่อไปข้อที่แปด อ่าข้อที่แปดถ้าใครสังเกตดูเนี่ยรูปมันเป็นยังไง อ่ารูปมันขาดหายไปดังนั้นมันจะไม่กลายเป็นเหลี่ยมนะครับดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับ ต่อมาข้อที่เก้าอ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วตอนต้น ว่ารูปหลายเหลี่ยมเนี่ยต้องเป็นรูปแบนเท่านั้นอ่ะดังนั้นข้อที่เก้าอ่ะเป็นรูป อ่ารูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยถูกไหมอ่ะผิดนะครับ ต่อมาข้อที่สิบ อ่ะข้อที่สิบก็คล้ายๆกันเลยแต่อ่ะถ้าเรียนสังเกตดูเนี่ยตรงเนี้ยมันหายไปดังนั้นข้อนี้ก็ ผิดนั่นเอง ต่อมารูปที่สิบเอ็ด อ่ะถูกไหม อ่ะถูกต้องครับ อ่ะรูปที่สิบสองอ่ะอันนี้ลองดูซิว่าอ่ะลองคิดหน่อยซิว่าอันเนี้ยนักเรียนคิดว่าถูกหรือผิด อ่ะใช่รูปหลายเหลี่ยมไหม อ่ะคำตอบที่ถูกคือ ไม่ใช่นั่นเองเพราะว่าอ่ะถ้าเรียนสังเกตดูเนี่ยมันคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมเลยแต่ด้านข้างของมันเนี่ยเป็นยังไง อ่ะมันโค้งนั่นเองดังนั้นอ่ารูปหลายเหลี่ยมเนี่ยจะใช้เฉพาะเส้นตรงเท่านั้นดังนั้นข้อนี้จึงผิดนั่นเองดังนั้นเนี่ยอ่าถ้าเรียนสังเกตดูอ่านะครับลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยขั้นแรกเลยต้องเป็นรูปแบน สองนะครับด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงอ่าที่บอกไปถ้าเป็นเส้นโค้งอย่างเงี้ยก็ถือว่าผิดนะครับอ่าพบว่า รูปที่มีลักษณะดังกล่าวเนี่ยได้แก่รูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่รูปที่เจ็ดแล้วก็รูปที่สิบเอ็ดนั่นเอง อ่าทีนี้นักเรียนมาดูนะครับชนิดของรูปหลายเหลี่ยม อ่ะรูปหลายเหลี่ยมเนี่ย จะเริ่มจากอ่าจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สามด้านนะครับเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมอ่ามีสี่ด้านก็จะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมีห้าด้านก็จะเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมมีหกด้านก็จะเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมอ่าไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยดังนั้นสิ่งที่เราควรดูเนี่ยก็คือต้องนับด้านมันนะครับว่ารูปหลายเหลี่ยมอันนั้นอ่ะชื่อว่ารูปอะไรอ่ะก็ง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะอย่างเช่นรูปแรกเนี่ยเราก็มานับด้านของมันเลยอ่ะรูปนี้นะครับครูกำหนดให้รูปนี้เป็นรูปแรกด้านคืออะไรด้านมันก็คือเส้นตรงยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าด้านอ่ะดังนั้นเราก็นับไปเลยอันนี้คือด้านที่หนึ่ง นี้ด้านที่สองแล้วก็ด้านที่สามดังนั้นรูปนี้จึงชื่อว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองต่อมานะครับอ่ะมานับด้านกันอันนี้คือหนึ่ง สอง สามและ สี่ดังนั้นรูปนี้จึงชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยม เอ๊แล้วรูปนี้น่าจะชื่อว่าอะไรนักเรียนลองคิดซิ อ่าถูกต้องครับอันนี้คือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองเพราะว่ามีทั้งหมดห้าด้านนั่นเองครับ อ่าต่อมารูปนี้อ่านักเรียนดูนะครับอันนี้คือกี่เหลี่ยมครับ อ่าถูกต้องอันนี้คือรูปหกเหลี่ยมนะครับ อ่าแล้วก็นับด้านไปเลย อ่ะเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นรูปหกเหลี่ยมขึ้นมา อ่ะอันนี้นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ อ่ะถ้าไม่มีเรามาดูหน้าต่อไปเลย อ่ะหน้าต่อไปเป็นแบบฝึกหัด อ่ะข้อที่หนึ่งอ่านี้เป็นข้อหนึ่งใหญ่นะครับ เขาบอกว่ารูปใดเป็นรูปหลายเหลี่ยมเอ๊จากเมื่อกี้เนี่ยที่เราได้ดูกันไป ตามที่ครูอธิบายนักเรียนคิดว่ารูปใดบ้างที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมอ่ะเขาให้เอา รูปหลายเหลี่ยมเนี่ยอ่ะมาตอบตรงนี้เป็นตัวเลขนะครับว่ามีเลขอะไรบ้าง อ่ะถ้านักเรียนคิดว่ารูปที่หนึ่งอ่ะเป็นรูปหลายเหลี่ยมนักเรียนก็เขียนตัวเลขหนึ่งลงไปอ่ะอย่างตัวอย่างเนี้ยนักเรียนคิดว่ารูปที่หนึ่งใช่รูปหลายเหลี่ยมไหม อ่ะถูกต้องครับเพราะว่าอะไรเพราะรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยคือการที่เส้นตรงเนี่ยมาประกบกันอ่ะแล้วก็ต้องเป็น รูปที่มันแบนด้วยดังนั้นข้อที่หนึ่งถูกต้องครับอ่ะแล้วก็ใส่เลขหนึ่งลงไปอย่างนี้เลย ต่อมา ข้อที่สองอ่ะนักเรียนคิดว่าใช่รูปหลายเหลี่ยมไหม อ่ะไม่ใช่เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านี่ถ้านักเรียนสังเกตดูเส้นตรงมาทำไมเออมันไม่ประกบกันดังนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นเราจะเขียนไปไหมไม่เขียนอ่ะเดี๋ยวเราทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนก็ได้ อ่ะต่อมารูปที่สามนักเรียนคิดว่าอันเนี้ย ใช่รูปหลายเหลี่ยมไหมครับ อ่ะถูกต้องอันนี้คือรูปหลายเหลี่ยมแล้วก็ใส่ลูกน้ำไปแล้วก็ใส่เลขสามนะครับ ต่อมา ข้อที่สี่นะครับอ่ะนักเรียนคิดว่ารูปนี้ใช่ไหมเอ๊ะเส้นมันประกบกันหมดเลยแถมเป็นรูปแบนด้วย ใช่ไหมเนี่ย อ่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่มันจะเป็นรูปหลายเหลี่ยมได้เนี่ยต้องเป็นเส้นตรงเท่านั้นแต่ข้อนี้มันเป็นยังไงมันเป็นเส้นโค้งนั่นเองดังนั้นข้อนี้จึงผิดนะครับต่อมาข้อที่ห้าอ่าถ้าใครสังเกตดูเนี่ยเป็นยังไงครับเออเป็นเส้นตรงหมดเลยแถมเป็นรูปแบนด้วย ดังนั้นนักเรียนคิดว่าใช่ไหมข้อนี้อ่าถูกต้อง อ่าแล้วก็เอาไปเขียนเลยต่อมาข้อที่หกอุ้ย รูปร่างหน้าตาแบบนี้ใครเคยเห็นบ้าง อ่านักเรียนคิดว่าใช่ไหมข้อหก ใช่ไหมครับ อ่าถูกต้องเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยมันเป็นรูปแบนสองเส้นตรงทุกเส้นเนี่ยมันประกบกันดังนั้นข้อนี้จึงถูกนะครับก็เอาไปใส่เลย ต่อไปข้อที่เจ็ดใช่ไหมครับ อ่าลองเดาซิ ถูกไหมครับอ่าถูกต้องดังนั้นข้อที่เจ็ดจึงถูกต้องนั่นเอง อ่ามาข้อที่แปดข้อที่แปดนักเรียนคิดว่าใช่ไหม อ่ะทำไมถึงตอบว่าใช่ล่ะ อ่ะคำตอบที่ถูกคือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า รูปหลายเหลี่ยมเนี่ยต้องเป็นรูปแบนเท่านั้น แต่จากการที่เราดูเนี่ย อ่ะ ข้อแปดเนี่ยมันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นอ่ามันมีความนูนความยาวเพิ่มเข้ามาอ่าความสูงเนี่ย ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ ดังนั้นข้อที่แปดจึงผิด และข้อที่เก้าข้อสุดท้ายนักเรียนคิดว่าใช่ไหม ลองเดาดูซิ อ่าให้เวลาสามวินาที หนึ่ง สอง สาม อ่านักเรียนคิดว่าใช่ไหมครับ อ่ะคำตอบที่ถูกคือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่มันจะเป็นรูปหลายเหลี่ยมได้เนี่ย มันต้องเป็นเส้นตรงที่เอามาประกบกันเท่านั้น แต่อันเนี้ยมันเป็นเส้นอะไรครับ อ่าเป็นเส้นโค้งนั่นเอง อ่าจากการที่ได้ทำแบบฝึกหัดเนี่ยในข้อที่หนึ่งไปนักเรียนพอจะทำได้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูในแบบฝึกหัดข้อที่สองกัน อ่าแบบฝึกหัดข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่า อ่า เติมตารางให้สมบูรณ์อ่าจากตารางเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าเอ๊ะมันมีคำที่หายไปอ่ะเรามาดูหัวตารางกันก่อนอ่ะหัวตารางเขาบอกว่าชนิดของรูปสามรูปหลายเหลี่ยม อ่าแล้วก็จะมีจำนวนมีด้าน มีจุดยอดมุมแล้วก็มุม อ่า นักเรียนมาดูนะครับอันแรกเลยเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมเอ๊ะรูปสามเหลี่ยมเนี่ยลองจินตนาการซิว่ารูปสามเหลี่ยมมันน่าจะมีกี่ด้าน อ่าถูกต้องรูปสามเหลี่ยมก็ต้องมีสามด้านนั่นเอง ส่วนจุดยอดมุมจุดยอดมุมคืออะไรอ่าจุดยอดมุมก็คือ อ่าเส้นสองเส้นที่นำมาประกบกันนะครับแล้วเกิดกลายเป็น จุด จุดยอดมุมหรือก็คือมุมขึ้นมานั่นเองอ่าดังนั้นอ่าสมมุติครูวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ อ่ะครูบอกว่าเส้นสองเส้นที่เอามาประกบกันเนี่ย แล้วกลายเป็นมุมอ่ะดังนั้นนักเรียนดูนะครับอันนี้ละสองเส้น ก็จะกลายเป็นหนึ่งมุมอ่ะอันนี้คือหนึ่งมุมนะครับอันนี้อีกสองเส้นก็จะกลายเป็นอ่ะมุมที่สอง และอันนี้อีก ก็จะกลายเป็นมุมที่สามอ่ะหรือก็คือข้อนี้มีจุดยอดมุมทั้งหมด สามนะครับอ่ะแล้วมุมก็จะมีทั้งหมด มุมคืออะไรมุมก็คือนี่เลยครับ อ่ะจุดที่เอามาประกบกันอันนี้เขาเรียกว่ามุมดังนั้นก็จะมีทั้งหมดสามมุมนั่นเอง อ่าต่อมานะครับข้อที่สองนะครับอ่าเรามาดูกันอ่ามันไม่มีอะไรให้เราเลยเป็นช่องว่างมีแค่ด้านก็คือทั้งหมดสี่ด้านเอสี่ด้านเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันน่าจะเป็นรูปอะไรที่มันมีสี่ด้าน ลองจินตนาการซิมีทั้งหมดสี่ด้าน ดังนั้นก็แสดงว่ามันต้องมีด้านทั้งหมด สี่ด้านนั่นเองเอ๊ะมันน่าจะเป็นรูปอะไรเนี่ย ถูกต้องครับมันต้องเป็นรูป สี่เหลี่ยมนั่นเอง อ่าดังนั้น ด้านมีทั้งหมดสี่ด้าน จุดยอดมุมก็ต้องมี อ่าสี่จุดนะครับ และมุมก็ต้องมี สี่มุมนั่นเอง อ่าดังนั้นข้อต่อไปรูปห้าเหลี่ยมอ่าอันนี้นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับ มีเหลืออีกสี่ข้ออ่านักเรียนลองฝึกทำดูนะครับ แล้วก็ถ่ายผลงานนะครับ ลงมาในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวครูจะคอยตรวจเช็คให้นะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน สามารถสอบถามได้เลย